เฮ้ นายขับรถอะไรอยู่ รถเราเหรอ รถเราไม่เหมือนใครอยู่แล้ว ไหนขอดูหน่อยสิ อยากดูจริงเหรอ นั้นโชว์เลยครับ ตัวใหญ่ซะด้วย ทั้งสองแรงขาน่ากลัวจริงๆ และรถนายล่ะ ว้าว ไม่ใช่ย่อย ชอบไหมล่ะวัยรุ่น เอาสิวัยรุ่น อุ๊ย ยางแตก มาถอยเลย อีกนิดเดียว ใช้นี่สิ รถนายจะได้แรง ขอบใจนะ ดื่มเป็นประจำทุกวัน ร่างกายจะได้แข็งแรง บ๊ายบาย